มันคือสิงโตครับ ตัวนี้สิงโตอ่ะเอาไปกอดไว้เออ เอาสิงโตกินซะแล้ว กินเจ้าป่าซะแล้วครับ กินไลออนแล้วเหรอครับ เอ้ กัดมันเลย กัดไลออนแล้วเหรอครับ ของใหม่แม่ซื้อให้ไอ้กึกกึกกึกไอ้กึกกึกกึกเอาไว้กอดสิครับ ไปกินมันทำไมล่ะ โอ้โห เป็นไง กินไลออนเจ้าป่าซะแล้ว ไอ้กึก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 เออกอดไว้ครับ กอดไว้ เป็นไง สนุกไหม สนุก เออเออสนุก สนุกเหรอ สนุกไหมครับ โอ้ สนุก โอ้ สนุก เอากอด กอด กอดไว้สิงโต มันใช่สิงโตหรือเป็ดเนี่ยฮะมังกรมันสิงโตนะ มันมีแผงคอ เออ กอดไว้ กอดน้องสิงโตไว้ กอดหน่อยกิ๊ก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 สนุกไหม สนุกไหม สนุกไหม สนุกเหรอสนุกเหรอ ชอบเหรอ ชอบเหรอ ชอบเหรอครับ ชอบชอบ ชอบเหรอครับ ชอบสิงโต จริงจริงจริง ชอบสิงโตเหรอครับจิ๊กจิ๊กจิ๊ก จิ๊ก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  ชอบสิงโตชอบสิงโต ชอบพี่สิงโต โอ้นุ่น สิงโตพี่หรือน้องเนี่ย โอ้ ไม่สิงโตมันยาวอย่าง อะจิ๊กจิ๊กจิ๊กอือหือกินใหญ่เลย กินสิงโตใหญ่เลยเหรอครับ อะจิ๊กจิ๊ก กินสิงโตใหญ่เลยเหรอครับ เป็นไงครับ อ่ะกอดไว้กอดไว้กอดกอดเฉยๆพอ เออ ถามที่สิงโตอร่อยไหมอร่อยไหม เออ ไม่ใช่ของกินนะครับ ไม่ใช่ของกินนะเออ ชอบเหรอชอบสีเหลืองเหรอชอบยาวๆ เป็นไงครับเป็นไง อ่ะกอดไปกอดสิงโตไว้กอดพี่สิงโตไว้กอดพี่สิงโตไว้กอดพี่สิงโตไว้ กอดพี่สิงโตไว้ กอดพี่สิงโตไว้ครับ จิ๊ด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  lion lion ก็คือสิงโต สิงโตก็คือ lion L I O N lion โอ้โห กัดพี่สิงโตใหญ่เลยโอ้โห เป็นไงครับเป็นไง อือหือ โอ้โห